โอ้โหสองตัวเลยนะครับซ้ายขวาเลย เอามันกันใหญ่มันกันใหญ่
อย่าบอกนะ ย้อนนี่มา
ย้อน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  ตักให้หน่อยตักให้หน่อยตักให้หน่อย
เอา
เอาเลย เซเว่น
เฮ้ยกูปวดแขนแล้วเฮ้ย
ให้เร็วให้เร็วปวดแขนแล้ว หนึ่งขวดครับ แจกเอสไปเลยแจกเอสไปเลย โอ้โหดูคันดูคันงงเลยนะครับ
ในใจ ไม่ได้เลย เองก็ได้น่ะ
ตีหน้าดิน
ฮะ
ทุนไม่เคยกินหน้าดิน
น่ะเขาก็ตีทุนอ่ะ
เหรออ๋อโอเค
ทุนมันกิน
เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะอ๋อนี่สวายเล็กนะครับสวายเล็ก ขึ้นก่อนนะ สวายนะครับ
มาทำไมเนี่ย
อันนี้บึกเอาจากนี้เลยเร็ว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 จับหางจับหางออกสิ เองจับหางโอเค เอาตัวนี้ก่อน อ๋อนี่ติดทุ่น เอาตักบึกเลย นี่เลยนี่ข้างนี้เฮ้ยอย่ากระทิ้งไง
ไม่ได้มันตีดิน
เหรอ ค่อยๆวางไม่ยากนี่ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวระวังเสาระวังเสาอ้าวสวมหัวเลยครับ ยึบโอเคครับผม ชูหน่อยชูหน่อยตัวแรกขึ้นมาแล้วครับปลาบึกนะฮะ ตัวแรกของการให้รางวัลนะฮะและนี่ก็ได้รางวัล กี่ตัวแล้ววันนี้ ตัวแรกเหรอโอ้ตัวแรกด้วยนะ
โอ้ ใหญ่
ชูหน่อยครับ ยกหน่อยยกหน่อย โอเคสวยเลยนะครับตัวนี้ สวยครับ โอเคครับ โอเค เป็นไร ฮึบ เอาเลยเอาเลยเร็วๆเข้าเดี๋ยวเอสหมดนะ
แล้ว
เอ้ยสะบัดหางใส่เลย
สวัสดหางใส่เลยไง
เอาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
แล้วพี่ได้ไอ้ขวดอย่างเงี้ย
ได้หยิบเลย หยิบมาขวด
โอ้ยตัวนั้นใหญ่ เอาเพื่อเดินลงมา ไม่เขาเปลี่ยนทุ่นทีเดียวได้เลยว่ะ
ลูกปลาบึกลูกปลาบึก เราไม่เก่งในลูกปลาบึกนะ
อีหมูต้มมะระอยู่ ตีไม่กินเลยอ่ะโอ้
ขอรูปหล่อหน่อยครับ นี่
ต้นยังปลาบึกอ่ะ
ไปข้างในขึ้นตัวแล้ว ยังอยู่อีกยังอยู่อีก ลองเข้าข้างในบ้างสิ มาพี่เอก นี่ตัวเท่เท่ แคปชั่นสวยหรูครับนี่หมูเบาหวิวนะครับตรงนี้เบาหวิวเป็นคนทำ นี่ใช้เอนะติ้งต้องหน่อยๆไม่ว่ากัน ธรรมดาเขาจะแต่งผู้หญิงอยู่แล้วคนนี้